น้ำโขงขึ้นนะครับน้ำโขงขึ้นนะครับตรงนี้ โอ้ เหลือแต่หลังคานะ อ้าว น้ำโขงขึ้นสูงมากนะครับ เต็มตะพังนะทุกคน โน้นน้องควายนะครับน้องคาย โอ้ ครับ รวมไปหมดเลย น้ำโขงขึ้นสูงมากตอนนี้ คนมาดูนะครับ น้ำโขงขึ้นนะฮะน้ำโขงขึ้นทางโน้นน้องคายนะจะเต็มนะ มีน้องบางไทยด้วยนะครับนี่ เต็มตะพังเลยนะครับน้ำโขง นี่ โอ้ หวังว่าจะบ่ท่วมนะครับผม ดอนทรายบ่เห็นเลยเนี่ย คนแห่มาดูกันเยอะน้ำโขง ดูครับบรรยากาศน้ำโขง คนแห่มาเบิ่งนะฮะคนหลายนะดูครับ น้ำของขึ้นน้ำของเต็มเลยนะทุกคน โอ้โหสีน้ำท่วมบ่เวียงจันทร์ปีนี้ คิดว่าน้ำท่วมอยู่นะ โขงขึ้น รอเผาน้ำท่วมขึ้นนะฮะ มืดเลยนะครับท่าวัดจันทร์ ท่วมมืดเลยนะครับ ดูครับ เต็มตะพังแล้วนะฮะน้ำโขงนะครับผม โอ้ ทางโน้นหนองคายนะครับ นี่ ปอ นี่จะมน หานอาหารเข้มโค้งนะฮะ ท่วมหมดเลย ทุกคนเอาป่า แต่ก่อนนี้จะเป็นตูบเข้มโค้งหานอาหารนะ น่าจะเอาป่าวันนี้ไอ้ดู นี่ ปลากระตูวันนี้ เหลือแต่หลังคานะครับผม ปลาคน มาเบิ่งน้ำขึ้นคนปลาหลายเนี่ย เต็มเข้มคลองเลยตอนนี้ ดูท่าวัดจันทร์นะครับนี่ ท่าวัดจันทร์ก็เต็มนะฮะ เต็มที่คนเหมือนกัน บ่ฮู้ว่าสิขึ้นฮอดไสนะ ดอนดอนจันทร์บ่เห็นเลยนะ ลุบหมดเลย ดูครับนี่ร้านอาหาร แคมป์โขง ที่อ้ายเป็นสวนปลานะ ได้ปลาหรือเปล่า บ่เห็นได้นะ บรรยากาศเอ่อ ท่าวัดจันทร์นะ คนเต็มเลย ดูครับ อ๋อทุกคน นี่บรรยากาศท่าวัดจันทร์นะครับ มีแต่น้ำนะฮะแต่ก่อนเป็นดอนเด้อ ดูคนลังไหลเข้ามาดู บรรยากาศแคมป์คลองนะฮะ ไปดูน้ำขึ้นกันเด้อทุกคน คนบักละลายมาเที่ยวเบิ่งน้ำขึ้นน้ำโขงขึ้นนี่นะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดู ว้าเสาไฟ เกือบจู้เสาไฟนะฮะ จากโน้นหนองคายนะครับ หนองคายแล้วก็ทางนี้เวียงจันทร์นะ ท่าวัดจันทร์น้ำท่วมปีนี้ น้ำของขึ้นนะครับน้ำของขึ้น พาคนมาดูน้ำโขงนะครับ ดูครับคนมาดูน้ำโขงนะ ว่าจะมันจะขึ้นเติมอีกไหมนะฮะ อ๋อ กำลังขึ้นนะครับ
กินบ่เขาสิกินแล้วเขาบอก
คนมาดูเยอะมากนะครับผม ลงแล้วติหรือว่าขึ้นอยู่
บ่ขึ้นอยู่ลูกยังขึ้น มันขึ้นมันขึ้น
ขึ้นบ่ อ๋อ
มันขึ้นบ่ลง
น้ำกำลังขึ้นนะครับ
เออขึ้นลูกขึ้น
โอ้นี่ครับป่ะ
เฮ้ย
โอ้ตูมนี่จนเหลือแต่หลังคานะ โอ้เสาไฟฟ้าไป
คนเฒ่า ไอ้ เฮ้ย โอ้ยคักอะไรคักอะไร กินเหล้าบ่
บ่บ่
ต่างประเทศบ่ อันดาอ่า drink drink อ่ะ โอ้ยเหล้า
คนเยอะมากนะอันนี้
บ่แอลกอฮอล์
คนเยอะมาก
บ่พอตัวเราเบียร์ drink เอจิลิกบ่ โอ้มันว่าโน่โน่